EP 2มาแล้วจ้า ไงซีมีเพื่อนมาเข้ากลุ่ม ไงเพื่อน เราชื่อ Y4Y5608 นะ เล่น map อะไรดี Grow Garden Red Rail Evade นั้นเล่น Evade ก็ได้ ชื่อไปแล้ว ไปดีกว่า โอเคเพื่อนเราชุบได้เสร็จแล้วนะ ไปดีกว่า ทำไมช่วยแต่ KO ล่ะ แอบชอบ KO เหรอ CE ไม่ใช่หรอก ดึกแล้วพวกเราไปนอนกันดีกว่า คนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม มาว่าเราไหม เราส่ง GPS ไปให้ ไป มาแล้ว เข้าบ้านกันก่อน โอเค คืนนี้นะนอนนี่นะ โอเค จบแล้วจ้ารอ EP 3